อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการตั้งค่าไกด์บรรทัดนะครับผมใน Microsoft Word ก็ให้เราเปิดที่ Microsoft Word นะครับผม แล้วก็ให้เราเปิดไฟล์อะไรก็ได้ครับใน Word แล้วก็ไปที่ของผมใช้เป็น New ก็ได้นะครับผม Blank Document แล้วก็อันนี้มันมีอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเราจะไปตั้งค่าก็คือไปที่ไฟล์ ไปที่ Option แล้วก็ไปที่ Advanced นะครับผมแล้วก็ไปที่ Show Text Boundary นะครับผมอ่ะอันนี้ผมลองเอาออกก่อนนะครับอ่ะมันก็จะไม่มีนะครับผม ถ้าสมมติว่าเราไปเปิดอ่านะครับผมไปที่ไฟล์ Option แล้วก็ไปที่ Advanced ใหม่ แล้วก็ไปที่ Show แล้วก็ Text Boundary นะครับผม ก็ติ๊กที่โอเคอ่าเราก็จะเห็นว่าไกด์ไลน์บรรทัดนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์